สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาวางลอบนะครับ มีพี่ๆหลายท่านเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากเห็นตอนผมวางลอบนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายดูแบบคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าแต่ละคนวางลอบไม่เหมือนกันนะครับจะถ่ายให้ดูแบบที่ผมวางนะครับ นี่นะครับมาถึงก็เอาเหยื่อใส่ลอบนะครับ ถ้าเราตรวจเช็คลอบเราว่ารอบเราไม่มีขาดไม่มีรอยรั่วก็ ใส่เหยื่อนะครับ เอาตะขอขึ้น ตอนนี้น้ำวันนี้10 ค่ำนะครับ น้ำยังน้อยนะครับ น้ำน้อยก็จมได้แต่ร่องต่ำนะครับ นี่นะครับร่องนี้เป็นร่องที่ผมได้ปูเกือบทุกครั้งเลยนะครับ วิธีวางของผมนะครับ ผมจะไม่เดินลึกเท่าไหร่นะครับ ร่องนี้เป็นร่องยาวนะครับ เป็นร่องยาวผมจะวางกลางร่องแค่หนึ่งลูกนะครับ วางเสร็จก็แอบทุ่นไว้หน่อยครับเผื่อมีลิง นี่นะครับก็วางเสร็จอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับ ไปครับไปดูจุดอื่นกันต่อ ร่องนี้เป็นร่องที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เวลาผมวางผมจะวาง ไว้ตรงหัวเรือนะครับ เวลาน้ำขึ้นให้น้ำพัดพาคาวเหยื่อไปเองนะครับ จะไม่เดินเข้าไปข้างในนะครับ เผื่อบางทีน้ำมันไม่ถึงนะครับ ถ้าน้ำไม่ถึงนี่เราโดนเล่นแน่นะครับ รอบเรา เวลาวางต้องวางให้รอบเรียบนะครับเรียบพื้น จุดนี้เป็นพื้นที่เหมือนกับเป็นอ่าวนะครับ เหมือนเป็นอ่าวอยู่นิดนึง ก็เหมือนเดิมครับจุดนี้ผมจะไม่เดินนะครับ การวางลอบหลักๆจะมี2แบบนะครับแบบที่1คือวางน้ำกลางวัน ก็คือเราจะมาวางน้ำแห้งนะครับ พอช่วงน้ำใกล้เต็มน้ำมากเราจะยกนะครับ แบบที่2จะวางน้ำกลางคืนนะครับ มาวางตอนน้ำน้อยเนี่ยนะครับแต่ว่ายกอีกวันหนึ่งนะครับตอนเช้าอีกวันหนึ่ง แต่บางที่นะครับน้ำกลางคืน เขาจะจมแล้วก็ยกกลางคืนเลยนะครับ แต่ฝ่ายนี้เขาจะทำงานเฉพาะกลางวันนะครับ ตอนมาวางลอบแนะนำเลยนะครับให้มาตอนที่น้ำแห้งหรือว่าน้ำน้อยนะครับ มันมีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับหนึ่งเราจะได้เห็นร่องรอยนะครับ บางทีเราจะได้เห็นร่องรอยว่ามีคนอื่นจบวางแล้วหรือยัง อย่างที่สองเราจะได้เห็นร่องรอยบางทีมีพวกสัตว์ที่ว่ามันจะมาเล่นลอบแล้วนะครับ พวกหมาพวกนากพวกเลนอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำน้อยๆผมจะไม่ค่อยเดินนะครับ ผมจะวางใกล้ๆหัวเรือเลยนะครับถ้าน้ำน้อย เวลาตอนที่เราจะวางนะครับเราก็ต้องเช็คลอบไปเรื่อยนะครับ บางทีเราหลงนะครับ บางทีตาลายนะครับอวนมันขาดแต่เรามองไม่เห็นตอนที่เราซ่อมนะครับ ต้องหมั่นดูเป็นประจำนะครับ โอเคครับ ผมก็ให้รับชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมากู้นะครับ EP ที่ 29 นะครับ ฝากด้วยนะครับ